ก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย เช่นเดียวกับผิวเราเหมือนกันผิวเราอาจจะเจอแบบสิ่งนู้นสิ่งนี้มามากมาย แต่ความจริงแล้วอ่ะ สามารถใช้ตัวเนี้ยมาเป็นแบบเครื่องแบบชัยชนะของเราได้ดูแลผิวของเราได้ไม่ว่าผิวเราจะเจออะไรมาก็ตาม
อ่าฮะ
ฉะนั้น
ครับ
ไม่ว่าผิวคุณจะเจออะไรมาก็ตาม ลองใช้ Reju Glow Serum ดูค่ะ แล้วคุณอาจจะเห็นความแตกต่าง หรือถ้าผิวคุณที่ดูสวยอยู่แล้ว มันจะสวยฉ่ำ glow ได้มากกว่าเดิมอีก
อืมต้องลองดูใน ที วี ซี ใช่ไหมฮะคุณหมอครับ
อยากจะบอกคุณแบมอะค่ะว่าวันนี้ท่านอาจจะต้องขอโทษนะคะที่ยังไม่มี
คอนเซ็ปต์
ที วี ซี ที่เสร็จแล้วเพราะว่าเราเพิ่งถ่ายทำกันไปวันสองวันนี้เองนะคะยังยังต้องอยู่ในช่วงของการตัดต่อการทำอะไรให้ให้แล้วเสร็จแต่คงจะได้เห็นในเวลาอีกไม่กี่วันนับจากนี้แต่จะบอกว่าประทับใจน้องเบลมากเลยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบทพูดเรื่องอะไรเนี่ยปั๊บเดียวเลยต้องเรียกว่า
อืม
take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
เออ
แต่สิ่งที่ตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้ไปดูแล้วก็เสียใจที่ไม่ได้ไปดูตั้งแต่เช้าก็คือฉากบู๊นั่นแหละคือขึ้นบันไดคือมองไกลๆบันไดมันก็ดูเล็กๆแต่พอน้องกลับเข้าไปแต่งตัวคราวนี้เราไปดูบันไดจริง
อ๋อ ครับ ครับ
โอ้โหมันชันแล้วมันสูงมากตัวเองอะตัวเองอะนะคะ
ครับ
รู้เลยว่ามันก้าวยากมากโดยเฉพาะถ้าใส่รองเท้าส้นสูงมันก้าวยากมากและอันตรายมากพอน้องเบลเดินออกมาก็เลยบอกว่าน้องเบลน้องเบลลูกเอาเท่าที่ไหวนะเอาความปลอดภัยก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปรากฏว่าน้องเก่งมากเลยนะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เทคเดียวผ่านเลยค่ะปรบมือให้น้องเบลด้วยนะคะโอ้
นี่
ก็เลยกันคุยกันว่าไอ้นี่มันหนังผิวหรือว่าหนังผจญภัย
อ่าฮะเพราะว่าแบบ
หนังปัว
เนาะ
แต่แต่สนุกค่ะแล้วก็ภาพออกมาสวยมากเลยนะคะรอชมนะคะ
ต้อง ครับ รอติดตามนะนี่มีบงมีบูนะฮะมีขึ้นบันไดชันด้วยเนาะ
แต่เทคเดียวผ่านเลยค่ะ
เทคเดียวผ่านนะครับเพราะว่าบันไดมีหลายขั้นแต่ว่ารักเรานั้นไม่มีหลายใจฮะความรักให้กับพี่เบลใช่ไหมฮะเสมอมาเสมอไป
บันไดหลายขั้นแล้วก็ชันซะด้วยค่ะ
เอ อชันซะด้วยนะครับผมขออนุญาตเรียนถามพี่เอกต่อเลยครับถึงกิจกรรมทางการ